องค์พระยาวิรุณจำบัง เห็นโยธานาลังมวยบรรลัย จึงยกหัตถ์สำรวมใจ รายมนตรา บัดดลกายอสุเรศและอาชาก่อสูญหาย ขับพาชีเข่าแทงพ้นนิกายด้วยความโกรธ นิลพาหุก็ดุโดดโลดกัดลิง สะบัดห้าวางวิ่งอยู่ไปมา บัดนั้นรัวแล้วเชิดชิง วิรุณจำบังอสุราล้มลงยังพื้นปัทภี ด้วยนิลพาหุพาชี ชีบรรลัย แสนสงสารมามโนไม่ คู่ชีวิต อันสอนศักดิ์พระจักริดเรื่องฤทธิรน จำจะวางอุบายกลให้พ้นภัย คิดพลางทางเปลืองผ้าที่โพกไว้บนเกศา นำมาผูกเป็นรูปอสุราและมาตน รายพระเวทเสกเป่ามนวิทยา บังเกิดเป็นกายอสุราขี่อาชาใน บัดนั้นรัว
อันวิรุณจำบังขุนยักษ์หนีไปแห่งไหน จงชี้แจงให้พี่แจ้งใจ ในบัดนี้
อันวิรุณจำบังอสุรีที่หนีสอนมาอ้อนวอนกับข้าขออาศัย น้องบอกขุนมารให้รีบไป ยังนาทีสีทันดร เชิงขุนเขายุคันธรทิศพายัพ มีฟองน้ำคณานับท่ามกลางสมุทร ท่านจงรีบรุดไปผลาญกุมพัน ให้บรรลัย เห็นฟองใดใหญ่ มันซ่อนอยู่ในฟองนั้น